ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กับคารวะพ่อครูสมณโพธิลักษณ์ที่เคารพอย่างสูง ขอกราบพันเตอาวุโสครับ เจริญธรรมญาติธรรม ทุกๆท่าน <coughs> วันนี้เราก็จะมารู้จักญาติธรรมคนหนึ่ง ที่เป็นคนเหนือนะ <coughs> ที่ผ่านมายังไม่เคยสัมภาษณ์คนเหนือ นี่เป็นคนเหนือ แต่เหนือที่ไหนเดี๋ยวค่อย ค่อยรู้กันเนาะ เขาชื่อศักดิ์ ชื่อศักดิ์ <coughs> อาตมาเลยจะเอา ศักดิ์นักสู้ ที่ คุณน้อมคำเปีย ปิยธรรมรุ่งเรืองที่เคยแต่งไว้เนาะเพราะท่านจะให้ทำนองแล้วแก้ไขนิดหน่อยสู่ประทับใจ เพราะว่า ชีวิตของศักดิ์ก็คือนักสู้เหมือนกันนะ สู้ชีวิตนะ เพราะท่าน ศักดิ์นักสู้เคยเสพเคยสุขเคยทุกข์เคยร้อน อาวรณ์อ่อนไหวไร้เหตุผล ไขว่คว้าทะยานอยาก มากเล่ห์กล ดิ้นรนตามตัณหาจะพาไป กว่ารู้ตัวว่าคือของแสลง พิษก็แรงลุมร้อนถอนไม่ไหว ติด แสงธรรมส่องสว่างกลางหทัย ที่มืดบอดบ้าใบ้จึงได้รู้ มาเดินทางสายใหม่ไม่ง่ายนัก อาศัยหยิ่งในศักดิ์แห่งนักสู้ แม้ลำบากยากไร้ใครเอ็นดู ก็จะไม่ยอมอยู่อย่างผู้แพ้ <coughs> ใช่หวังเหยียบโลกไว้ใต้ฝ่าเท้า ในบางคราวก้าวพลาดอาจเกิดแผล และเจ็บบ้างบางคราวบางครั้งเขาลังแก เพราะธรรมะแท้คือเพียรจะ ชนะตน นี่คือศักดิ์นักชุนักสู้ ซึ่งก็สู้มานานหลายปีนะ ก่อนเดินเพื่อไม่เสียเวลานะแต่มันจะไม่เล่าให้โยมเล่าเองดีกว่าจะได้ชัดเจนเนาะ มาสัมภาษณ์คุณศักดิ์แก้วมาลาหรือแม่นแล้วแก้วมาลานะก่อนอื่นให้แนะนำตัวเอง
น้อมกราบนมัสการท่านสมณะเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านครับ ชื่อศักดิ์แก้วมาลาครับผม หรือว่าชื่อแม่นแล้วแก้วมาลา เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ครับ ต้นตระกูลเดิมก็คือคุณปู่เป็นทหารที่กลุยทางให้ท่านเจียงไคเชก หลังจากโดนท่านเหมาเจอตุง ล้ม แล้วก็หนีมาทาง พม่าบ้านท่าตอนอำเภอเชียงดาวไงครับ แล้วก็คุณปู่ก็เลยลงมาอยู่ทางเหนือ ก็เลยมีเชื้อจีนฮ่อ ครับผม แล้วก็เรียนจบ เอ่อไป พี่น้องมีหลายคนครับ พ่อก็เลยให้ไปอยู่วัด อยู่วัดตั้งแต่หกขวบ แล้วก็มา เรียนจบเรียนจบป หก แล้วก็มาเรียนต่อในเชียงใหม่ครับ ในระหว่างที่เรียนต่อในเชียงใหม่เนี่ยเป็นสามเณรครับผม บิณฑบาตอัตคัดมาก วันหนึ่งก็เจอพระธุดงค์นะครับ บิณฑบาตแล้วก็สังเกตดูบาตรท่าน เมื่อไหร่ก็เต็มทุกทีลองตามไปแถวเข้าไปบ้างซิเผื่อจะได้ลาภลอย อีกวันหนึ่งท่านเติมท่านสองเดินเดินกับท่านสองสามวันแล้วท่านก็ตะล่อมมาข้างหลังครับผม ท่านบอกนี่วัดของผมนะเข้าไปสิ พระองค์นั้นชื่อว่าดวงดีทิตาปุญโญครับผม
อ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็น
เจ้าวาดวัดพันอ้น
เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ดวงดีนะ
ครับผม
ดวงดี
ครับ
ที่ตอนนั้นเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดพันอ้นใช่ไหม
วัดพันอ้นครับผม เป็นลูกศิษย์ของท่านครับ แล้ว อีกไม่กี่เดือนต่อมาก็ มีสมณะรูปหนึ่งไปเทศที่วัดพันอ้นครับ ชื่อว่าท่านโมคคลโตครับผม ก็ติดตามท่านโมคคลโตมาสันติครับ พอมาสันติพ่อท่านก็บอกว่าอายุยังน้อยอยู่ ให้มีพระพี่เลี้ยงก่อนครับผม ก็เลยได้อยู่กับหลวงพ่อโมคคลโตครับ
อยู่นานไหม
ก็หลวงพ่อโมกก็จะพาเดินธุดงค์มาสาลีบ้างไปกับสันติบ้างอะไรเงี้ยครับผม
ก็ตามตามหลวงพ่อไปตลอดนะ
ครับผม
อ๋อ
แล้วก็ จากนั้นก็ จำได้ว่าศึกครับศึกจากเนนแล้วก็ไปอยู่ที่ศรีษะอโศกครับ
อ๋อ
แต่ยังไม่ในความดูแลของแม่เปิ้มนะครับ อยู่ในความดูแลของอาดาวเพนกับ
อืม
ท่านอดีตท่านสุวิโล ครับผมครับ ก็ได้สัมผัสกับพี่น้องที่ศีรษะได้สัมผัสกับกลุ่มแซงแซวครับผม จากนั้นพอปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เกิดคดีสันติอโศกครับ ก็เลยมาอยู่กับพ่อท่าน เพื่อดูคดีอะไรเสร็จแล้วปุ๊บก็ กลับไปเชียงใหม่ครับ ทีนี้ครับชีวิตเปลี่ยนแล้วครับ เพราะว่าไปอยู่กับนักการเมือง <laughs> นิสัยที่ฝึกมาสันติอโศกเริ่มถูกกลืนครับผมนัก
เดี๋ยวถามนิดนึงเนาะ มาเจอภันเตดวงดีที่วัดพันอ้นเนาะ
ครับ
เรารู้สึกยังไงภันเตดวงดีพาสอนให้กินเจอะเนาะ รู้สึกยังไง
ตอนนั้น จิตใจตอนนั้นขอแค่ให้เอาตัวรอดก่อนครับผม
อ๋อเอาตัวรอด
เพราะว่าหนึ่งต้องมาเรียนหนังสือ ครับ แล้วก็สองที่ติดตามหลวงพ่อดวงดีก็คิดว่าตัวเองน่าจะเหาะได้ครับผม
อ๋อเหาะได้
ครับ
คือที่ที่มาอยู่วัดตั้งแต่เด็กเพราะว่าฐานะพ่อแม่ยากจนใช่ไหม
ครับผม
ยากจนพ่อแม่มีอาชีพอะไรล่ะ
ครับ เอ่อพ่อเป็นพรานป่าและแม่เป็นคนหาบขนมจีนขายตามหมู่บ้านนะครับ
อ๋อเป็นพรานป่าเป็นทหารแล้วก็ เป็นทหารจีนห่อใช่ไหม
เอ่อคุณปู่เป็นทหารครับผม
อ๋อ
รุ่นคุณปู่เนี่ยได้เป็นทหารของท่านเจียงไคเชก
อ๋อ
ครับแต่พอมาถึงพ่อปุ๊บเนี่ยพ่อก็ มีนิสัยเป็นพรานพรานป่าเพราะว่าสมัยก่อนสัตว์มัน
พ่อพ่อไม่ได้เป็นทหาร
พ่อไม่ได้เป็นครับผม
อ๋อนึกว่าพ่อเป็นทหารอ๋อ
ครับคุณปู่ได้เป็นครับ
อ๋อแล้วมาอยู่เชียงใหม่แล้วไม่กลับประเทศจีน
เอ่อเขาคุมครับผมคุมไม่ให้ไปทางพม่าคุมไม่ให้ลงมาทางเชียงใหม่ทุกวันนี้หมู่บ้านนี้ชื่อว่าบ้านบ้านใหม่หนองบัวครับผมกองพลเก้าสามครับเปลี่ยนชื่อเป็นไทย
อ๋อ อ๋อ ตั้งแต่ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมโอ้นานมากเลยนะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
เลยมาอยู่เมืองไทยเลยนะ
ครับผมครับ
อ่าแล้วคุณปอคุณปู่ไม่เคยคิดกลับประเทศจีนนะ
ไม่คิดครับผม
เออทำไมถึงไม่คิดกลับประเทศจีนนะ
ความอบอุ่นครับผมท่านรู้สึกท่านรู้สึกอะไรโดยเฉพาะในหลวงรอรอแปดรอเก้าโดยเฉพาะกษัตริย์ของไทยครับ
อ๋อ อ๋อประทับใจมีสถาบันกษัตริย์เนาะ
ครับผม
รอเก้านะ
ครับผม
รอเก้า
ครับ
เพราะว่าในหลวงรอเก้าของราชมาเจ็ดสิบปีนั่นคงจะอยู่ยุคปรับยุคยุคคุณปู่นะยุคปู่เนาะ
ใช่ครับ
มาอยู่สันติอโศก ประทับใจดิประทับใจอะไรที่สันติอโศก
ประทับใจ ตลอดเวลาที่ผมอยู่สันติอโศกนี่ก็นิสัยไม่ ใช้ไม่ค่อยได้ครับ
อืม
คือเวลาฟังเทศเนี่ยจะฟังแต่พ่อท่านพูดว่าพวกเราจะทำอะไรเท่านั้นแหละครับ
อืม
อย่างเช่นพ่อท่านบอกว่าพวกเราจะทำกสิกรรมไร้สารพิษ ผมกลับเชียงใหม่เลยครับผมไปซื้อที่ทำกสิกรรมไร้สารพิษเลย
อ๋อ
เลยลืมเลยลืมคิดไปว่าเป้าหมายของพ่อท่านจริงๆคืออะไร ครับผมเป้าหมายคือพ่อท่านอยากให้ลูกๆอยู่เพื่อขัดเกลากันเพื่อกระทบกระทั่งกระทบผัสสะกันเล็กๆน้อยๆแต่ผมรอฟังอย่างเงี้ยครับถ้าพ่อท่านบอกว่าจะทำเนี่ยครับผมก็คิดว่านั่นแหละพ่อท่านอนุญาตแล้ว ลืมเจตนารมณ์ของพ่อท่านไปว่าอยากจะให้ลูกๆเนี่ยได้มาทำกิจกรรมเนี้ยร่วมกันครับ
อยู่อยู่สันติอโศกนานไหม
อยู่สันติอโศกปีจบถึงปีสามสามครับผม
อ๋อหลายปีเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ต่อมาได้เข้ามามาอยู่ศรีสะอโศก
ครับศรีสาอโศกจะเป็นช่วงสองเก้าครับผม
สองเก้า
ครับสามศูนย์ก็มีคดีก็เข้ามาอยู่สันติอโศก แล้ววนเวียนอยู่กับสันติอโศกถึงปีสามสามแล้วก็ไปอยู่กับนักการเมืองท่านหนึ่ง
ได้เข้ามาทำงานบริษัทแด่ชีวิตใช่ไหมมาทำอะไรแด่ชีวิต
แต่ชีวิตมาเป็นพนักงานขับรถครับผม ขับรถส่งของครับแล้วก็ คอยขับรถรับส่งสมณะครับ ครับองค์ที่ดูแลขององค์ที่ดูแลผมชื่อ อดีตหลวงพ่ออนันโตครับผมแล้วก็พระอาจารย์หนึ่งครับ
นันโตอ๋ออยู่ อยู่โคราชนี่เองเนาะ
ครับผม
อยู่หลายปีไหม
อยู่แต่ชีวิตอยู่ได้ สองปีครับ
สองปีแล้วก็ไปข้างนอก
ครับไปข้างนอกครับ
ว่าได้ไปทำงานกับที่ปฐมอโศกไปทำงานกับใคร
ตอนนั้นตอนนั้นปฐมอโศกกำลังจะทำสมุนไพร แล้วก็เลยคิดว่าเออเราก็น่าจะ หารายได้ให้กับตัวเองตอนนั้นคิดเรื่องรายได้ก่อนนะครับ
อืม
ก็เลยไปทำงานแล้วก็เวลาโทรศัพท์มาทีไรก็คนที่รับสายก็ เสียงเนิบๆเสียงอ่อนๆมีเมตตา เจริญธรรมค่ะนี่หมอฟากฟ้าหนึ่งนะ
โอ้
ประทับใจมากเลย
เออทำไมกับหมอฟากฟ้าหนึ่งเนาะ
ครับแล้วอีกวันหนึ่งส่งของมาเยอะมากก็เลยคิดว่าเออเรามีกำไรแล้วเนาะเราน่าจะมาเที่ยวปฐมอโศก
อืม
ดู ตามหาคนชื่อฟากฟ้าหนึ่งเนี่ยครับผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งผอมๆแล้วก็ล้างใบเตยทีละใบเนี่ยครับ
อืมแล้วเป็นไงรู้สึกไง
น้ำตาผมตกอะครับผมไม่เคยทำแบบนั้นหลวงพ่อ
อ่ะล้างใบเตยทีละใบน้ำตาจะตกได้ยังไง
คือ คือคือเวลาผมส่งใบเตยเข้าปฐมนะครับผมก็สะบัดดินออกแล้วก็สับสับสับแล้วก็ตากแห้งแล้วก็ส่ง
โอ้ แล้วหยาบเลย
หยาบครับผมแต่มาเจอหมอฟากฟ้าหนึ่งล้างใบเตยทีละใบครับ
โอ้
และสิ่งที่พูดกับผมก็คือศักดิ์ จงคิดว่าเราเป็นคนป่วยที่จะกินยาตัวนี้เอง
โอ้
และอย่าขายแพงจงคิดว่าเราเป็นคนซื้อสมุนไพรตัวนี้เอง
โอ้
ครับพูดแล้วจะร้อง
เอาใจเขามาใส่ใจเราเนาะ
ใช่ครับผม
คือคิดถึงคนอื่นเนี่ยจิตที่มีโลกุตระเนี่ยจะคิดถึงคนอื่น
ครับ
มากกว่าผลประโยชน์ของตัวเองใช่ไหม แล้วประทับใจหมอฟ้าฟากฟ้าหนึ่งอะไรที่เขาสอนอะไรสอนอะไรเราเนาะ
ก็ท่านสอนเกี่ยวกับเรื่องการค้าขายแบบบุญนิยมนี่แหละครับแล้วก็จน เมื่อประมาณไม่รู้ว่าปีสี่เก้าหรือปีห้าศูนย์ครับที่ท่านเสียชีวิตนะครับเนาะ
ปีห้าศูนย์
ครับ
รู้สึกสามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเรามีงานอยู่ที่
ใช่ครับ บรรราชครับ
บรรลาพอดีได้ข่าวมา
ครับ ครับแล้วก็ประกาศออกมาว่าอาหมอฟากฟ้าหนึ่งเกิดอุบัติเหตุจนจะเสียชีวิต
อืม
แล้วทีนี้พอปัญหาอย่างหนึ่งของปฐมอโศกคือ น้ำหมักชีวภาพขายดีที่สุดแต่ไม่รู้ว่าหมอฟากฟ้าหนึ่งเอาตำราวางไว้ตรงไหนครับผม
แล้วทำไงอ่ะ
ท่านก็โทรมาหาผมจำไม่ได้ว่าท่านสิกขามาศชื่ออะไรครับผม ปัจจุบันนี้ท่านอยู่บ้านลาดนะครับท่านโทรมาบอกว่าคุณศักดิ์ มาดูหน่อยสิ ตอนกลางคืนก็ต้องชุมนุมที่ ที่สนามหลวงครับเสร็จแล้วพอ พอพ่อท่านเทศจบก็ต้องวิ่งไปอโศก
อ๋อ
ผมวิ่งแล้วผมชิมน้ำหมักอย่างเงี้ยครับจนผมมึนหมดเลยครับเพราะว่าหาสูตรไม่เจอครับ
อ๋อชินน้ำมัน อ๋อ
จนสุดท้ายผมเดาใจหมอฟากฟ้าหนึ่งว่าผู้หญิงคนนี้ เป็นคนสมถะเรียบง่ายต้องไม่เก็บข้อมูลนี้ไว้ในคอมแน่นอนเลย ต้องอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
อ่า เจอที่ไหนอ่ะ
ให้ผมเปิดเลย
เจอที่ไหนอ่ะ
เป็นกระดาษชิ้นเล็กๆแล้วก็เสียบใต้ถังน้ำหมักสองร้อยลิตรแต่ละสูตรแต่ละสูตรเนี่ยครับ
อ๋อ
กระชายดำนะเป็นกระดาษชิ้นเล็กๆตรงนี้นะเขียนเติมด้วยสูตรอะไรบ้างอะไรกี่เปอร์เซ็นต์อะไรกี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
น้ำปูขาว ผมยิ่งร้องไห้ไปใหญ่เลยครับว่าโอ้ นี่เหรอเก็บไว้ตรงนี้เหรอครับผมแล้วก็ได้สัมผัส ได้สัมผัสหลวงพ่อเสียงศีลอันนี้เพิ่งตั้งชื่อให้เมื่อกี้คือ ความเป็นสิริมหามายาของท่านครับ
อ๋อ
กับลูกน้องกับคนสนิทเนี่ย ท่านก็จะดุดุถ้าทำอะไรผิดนะครับอันนี้ก็เหมือนท่านดุนะ แต่พอกับญาติโยมที่ท่านประมาณว่าเออควรจะพูดขนาดนี้ท่านก็จะพูดอ่อนลงมาไงครับ
อ๋อ ทำงานอาจารย์เสียงศรีนี่อ่าบันเตเสียงศรีกี่ปีอ่ะ
นานครับช่วยงานท่านที่เนินพอกินต้องวิ่งจากอำเภอบางน้อยแล้วก็ไปท่าม่วงไปไปกับกลับเนี่ยครับ
อ่า อืม
ท่านจัดคอร์สแล้วก็ไปไปบรรยายที่อินบุรีครับผมแรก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 ๆผมบรรยายนะครับบรรยายท่านตั้งเวลาว่าสักสองชั่วโมงนะผมบรรยายได้สิบห้านาทีผมไปไม่เป็นครับท่านต้องมานั่งประกบใหม่
โอ้ เป็น โอ้ให้กำลังใจเนาะ
คุย ครับผมต้องมานั่งครับและที่สำคัญคือเห็นการให้ของท่านครับ
อ๋อ อันนี้
อะไรที่เราขาดเหลือเนี่ยขอท่านนะครับแม้กระทั่งอันนั้นน่ะท่านยังใช้อยู่
ถ้ามีคนใจกว้างนะใจกว้างขวาง
ครับผมครับท่านให้ครับผม
อยู่ว่าเป็นเตเสียงศีลหลายปีไหม
ช่วยมาจนถึงปีสี่หกสี่เจ็ดนะครับแล้วก็ และเนินพอกินก็ยุติการอบรมเรื่องสุขภาพครับผม และในช่วงที่ผม ไปอบรมกับท่านผมก็จะเป็นคน เปิดไมค์ครับเปิดไมค์เปิดฟอร์ให้กับคนไข้ถามปัญหาอะไรต่างๆ พอเนินพอกินเลิกการอบรมปุ๊บ คนไข้ก็ทะลักมาที่วังน้อยหมดเลยครับเขาไม่มีทางไปครับผม
โอ้วันนี้วังน้อย
นี่แหละครับงานหนักที่สุดครับผมทำให้
ทำ
ทำให้
ทำโรงงานสมุนไพรใช่ไหมที่วังน้อยใช่ไหม
เอ่อพูดพูดก็คือเราจะมีทั้งศาสตร์อาจารย์หมอเขียว
อ๋อ
คือให้คนไข้เลือกเวอร์ชั่นนะครับ
อืม
ว่าจะเอาขนาดไหนเอาล้างพิษตับหรือว่าเอาอะไรแต่จะมีกฎเกณฑ์ที่หลวงพ่อฝากมาให้ก็คือ อย่าเรียกร้องค่าใช้จ่าย
อืม
ผมก็เลยมาตั้งเพิ่มว่า เงินทองที่จะใช้ช่วยนะค่าน้ำค่าไฟผมให้เอาให้แม่บ้าน
อืม
ใส่ซองให้แม่บ้านและห้ามแม่บ้านมาบอกว่าคนจนใส่เท่าไหร่คนรวยใส่เท่าไหร่
อืม อืม
ครับแล้วก็ก็ได้เห็น เห็นเงินงานเยอะๆครับผมไม่ได้เห็นเงิน
อืม
และทะเลาะกับแม่บ้านครับ
อืม
ทะเลาะเพราะว่างานก้อนใหญ่กำลังเข้ามาที่ที่บุรีรัมย์นะครับเขาจะส่งหม่อนให้ผมไปแพ็คแล้วก็ผมอยู่เฉยๆเดือนละหมื่น
อืม อืม ได้ได้ข่าวอยู่แม่บ้านมาร่วมยี่สิบปีนะได้พบความสุขอะไรเพราะอะไร
ครับผม ความสุขเขาจะทุกข์มากกว่าครับ
อ้าวเราสุขเขาทุกข์มันก็ไม่ยุติธรรมดีนะ
ไม่ยุติธรรมครับคือผมจะเอาความเป็นอโศกใส่เขาอะครับ
เออไปบีบคั้นเขาดิ
มอง ครับบีบคั้นครับ
ไปกดดันเขาก็ทุกข์
ใช่ครับผม จน จนวันหนึ่งทะเลาะกันเรื่องใบหม่อนนี่แหละครับหม่อนแห้งนะครับหม่อนชาชงเนี่ย
อ่า อ่า
โทรไปโทรเปิดไมค์เลยครับโทรเปิดไมค์ไปสันติอโศกเลยบอก
อืม
อาครับขอสายสมณะรูปใดรูปหนึ่งก็ได้ที่จะเคลียร์ปัญหาให้ครอบครัวผมเนี่ย
อืม
ผมกับแม่บ้านทะเลาะกันเรื่องเนี่ยทำไมแม่บ้านไม่เอาเงินซึ่งซึ่งอนาคตต่อไปเราจะต้องใช้เงินตอนแก่ตอนเฒ่า
อ่าอ่า
องค์ที่รับก็คือหลวงพ่อเมตตาจิตโตครับ
อ๋อ
แทนที่จะว่าให้แม่บ้านให้ขยันทำงานว่าผมครับ คุณจงรักและให้ความสุขคนที่ใกล้ตัวคุณมากที่สุด อืม คุณยอมเป็นไหม ครับหลวงพ่อไม่เป็นนะ
แต่มันก็เทศกันเยอะนะแต่คนยอมไม่ค่อยได้นี่ยอมยอมได้ไหม
เอ่ออีกสักสองชั่วโมงต่อมายอมครับแล้วได้รับการ อารมณ์ครับอารมณ์ที่ยอม
อืม
เฮ้ยยอมเป็น
อืม
เรายอมแม่บ้านได้เหรอคือตลอดเวลาไม่เคยยอมครับผม
ผู้ชายไม่เคยยอมผู้หญิงเท่าไหร่นะแล้วทำใจไงวิธียอมสอนพวกเราด้วยเออยอม
ครับ นี่ อันดับแรกก็คือกลัว
วิธียอมไง
อันดับแรกก็คือกลัวทันจากสมณะครับ
อ่า
ถ้าดื้อมากๆกลัวท่านจะไม่ให้เข้าวัด ก็เลยลองยอมดูครับ
เออ
พอยอมปุ๊บมันได้สภาพอะครับ
อ่า
ได้รอยยิ้มจากแม่บ้านเออฉันทำงานได้แล้วนะหลังจากคุณยอมครับ
อืม
เมื่อก่อนนี้ต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอย่างนี้ถ้าให้รับออเดอร์ก็ต้องทำตัวนี้
อืม
ครับผม
อืม
ต้องทำให้ได้ภายในวันนั้น
อืม
ครับผม
แล้วยอมเป็นยังไงสบายไหม
ไม่เห็นรอยยิ้มแม่บ้านครับเฮ้ยความสุขของครอบครัวเป็นอย่างนี้เหรอ
อ่า
ครับ
อ่า
มัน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 ได้สภาพนะครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็เย็นสบายใช่ไหม
ครับเริ่มรับความสบายนอกนอกจากว่าตัวไหนโจทย์เยอะๆหน่อยผีมันก็จะเข้าหน่อยครับผม
เออ เออ
แต่ก็สุดท้ายก็ยอมครับครับ
มัน ถ้าเป็นลูกศิษย์พ่อท่านต้องยอมนะ
ครับ
พ่อท่านแต่งเป็นผู้แพ้ไม่คือแต่งเป็นผู้ชนะนะ
ครับ
ต้องเป็นผู้แพ้ถึงจะถึงจะมีความสุข เพราะยอมไม่เป็นก็เย็นไม่ได้นะถ้ายอมเป็นก็เย็นสบายอ่านี่ก็พบศีลธรรมว่าฟังจากพันเตเมตตาเนาะเลยได้ยอมเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
งั้นพวกเราแต่ละคนเนี่ยนะถ้ามีความทุกข์มากๆเนี่ยเข้ามาสมณะ สมณะให้ยายาแก้ยาทันใจนะ ยาทำใจทำให้เราเย็นสบายเนาะฟังเคยคุยกันนะอบรมที่เนินพอกินก็เนินอ่าเนินเนินพอกินที่ก็อินบุรีด้วยเออเราประทับใจเลยเศรษฐกิจพอเพียง
คือ ตอนหลวงพ่อเสียงศีลน่าจะเป็นลักษณะสุขภาพครับผมเศรษฐกิจพอเพียงพูดไม่มาก
อ๋อ
พอต่อมาสันติอโศกเขาเรียกอะไรนะครับ กองตรวจเรื่องอาหารและยาลงครับผม ผมเลยเอ๊ะผมจะช่วยญาติธรรมยังไงดี ผมก็เลย ไปสมัครโอท็อปครับผม
อ๋อสมองครับ
เอายี่ห้อของตัวเองเนี่ยไปเป็นโอท็อปแล้วก็ไปเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วก็ไปเป็นพัฒนาชุมชน
อ่า
แล้วทางนายอำเภอครับผมทางหัวหน้าเกษตร ท่านรู้แล้วครับว่าผมมาจากอโศก
อืม
ท่านอยากจะฟังเศรษฐกิจพอเพียงแบบแนวอโศกบ้าง
อืม
ท่านก็เลยให้ผมเป็นเหมือน key man คอยบรรยายเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงครับผม
อืม
แต่มันจะมีค่านะครับมีค่าตัวมีค่าน้ำมันมีค่าอาหารครับผม
ค่าวิทยากรเนี่ยเรียกค่าวิทยากรใช่ไหม
พอ
แค่ค่าวิทยากรใช่ไหม
ครับค่าวิทยากรครับผม
อ่าก็จะมีเป็นเป็นกฎของกระทรวงเลยนะ
ใช่ครับครับ
ค่าวิทยากร
แล้วเวลาเราบรรยายปุ๊บเนี่ยครับที่ปรึกษาของผมคือหลวงพ่อแสนดินครับผมจะไลน์ถาม
อ๋อหลวงพ่อแสนดิน
หลวงพ่อขอความเห็นขอความรู้ของพ่อท่านเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหน่อย
อ่า
ครับผมแล้วก็บวกกับปราชญ์ชาวบ้านอย่างเช่นว่าคำว่าพอเพียงอะไรครับ คำว่าพอเพียงปราชญ์ท่านหนึ่งสอนผมไว้ว่าถ้าผมพูดคำนี้ ถ้าคนเป็นแฟนคลับจะรู้ทันทีว่าคำพูดนี้มาจากใคร
อืม
เศรษฐกิจพอเพียงแปลว่าอดอยากครับผม อ่าปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้ชื่อว่าอ่ายังไม่บอกอ่าคำว่าอดอยากก็คือเวลามีความอยากอะไรให้อดไว้ก่อน
ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่มีกินนะ
เนี่ยครับ ครับผม
<laughs> อด
แต่ว่าเวลาใจมันอยากอะไรเนี่ยให้อดไว้ก่อน
อ่า ลดความอยากเป็นไง
ให้อด ครับผม
ลดความอยาก
อดความอยากไหม
เออ
ป่าป่าท่านนั้นชื่อว่าอาจารย์ทองธรรมดาครับผม
อ๋อ
ครับผมที่อยู่ที่พิมายนะครับ
อ๋อทองธรรมดา
ผมก็คบคุณครับผม
ทองธรรมดาเป็นเพื่อนอาตมาเองนะ
เอาเลย
อาตมาเข้าวัดได้เพราะอาจารย์ทองธรรมดาเป็นคนแนะนำอาตมา เป็นคนนำแสงธรรมมาให้อาตมาเนาะ
อืม
ดู ทองธรรมดานี่แหละ
ครับผม
อาตมาอยู่กรุงเทพก็รู้จักเป็นเพื่อนกันเขานำแสงธรรมมาพบให้อาตมาอาตมาเลยเข้าใจ อ่ะทีนี้ก็เจอเศรษฐกิจพอเพียงแล้วชีวิตที่เราใช้เศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงบ้าง
มันต้องมันต้องประกอบชัดเจนเลยครับต้องประกอบด้วยคุณธรรมครับผม
อ่า
คือถ้าไม่ประกอบด้วยคุณธรรมคุณไปไม่รอดครับ เหมือนผมเห็นเพื่อนๆหลายคนที่เป็นปราชญ์ชาวบ้านที่ไปบรรยายอะครับผม
อืม
พอได้ลาภได้ยศเยอะๆสุดท้ายก็โดนสิ่งเหล่านี้ครับครอบงำต่อเป็นอีกซ้อนหนึ่ง
อืม มันหลอกหลงใช่ไหม
ครับครับ
หลงลาภยศสรรเสริญเนาะ
ครับผม
ซึ่งเป็นด่านที่ผ่านไปง่ายเหมือนกันแต่โยมไม่หลงเนาะ
ครับ เอ่อมันจะมีด้านทิฏฐิครับผม
อ่านั่นทิฏฐิ
คือคือคือบางทีบรรยายไปบรรยายมาก็เห็นเห็นเห็นสภาพแต่ แปลกนะครับ เวลาเราเอาแนวทางของชาวอโศกไปบรรยายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอพัฒนาชุมชนเนี่ยผมจะนั่งฟังนิ่งเลยนะครับ
อ่าว่าเออคิดยังไงถึงมาสร้างบ้านที่สีมาโศกได้เขาซื้อที่ดินแล้วเนาะ
ก็เหมือนอนุบาลทราบข่าวว่าที่นี่อบอุ่นดี
อ่า
แล้วก็ที่บ้านลาดที่บ้านลาดก็เคยซื้อครับผม
คอยซื้อนะ
ครับแต่ทีนี้ก็มีญาติธรรมมาบอกว่าอยากจะไปอยู่บ้านลาดขอซื้อบ้านหลังนั้นของคุณศักดิ์เสีย
อืม
ก็ขายให้ญาติธรรมไปครับผม
อืม
และอย่างหนึ่งแม่บ้านเป็นคนอำเภอชุมพวงครับ
อ๋ออยู่ใกล้บ้าน
อยู่ใกล้ๆนะครับญาติครอบครัวใหญ่ยังอยู่ตรงนี้อยู่พี่น้องยังอยู่ตรงนี้อยู่ คิดว่าถ้าเราลาดมันก็คงจะเดินทางไกลแต่ถ้าอยู่ที่นี่วิ่งไปวิ่งกลับได้ครับผม
อืม
ตอนนี้ได้แปลง ถ้าญาติธรรมชาวศรีมาโศกจากเขาเรียกแปลงมันแปลงถั่วครับผมตอนนี้รายชื่อยังอยู่ในแปลงมันอยู่
อืม
ครับ ก็ก
ก็ถือว่าต่อไปจะมีสมาชิกเพิ่มขึ้นนะ
็ ครับผม
คุณศักดิ์แก้วมาลาหรือแม่นแล้วนะ
ขอฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
ประทับใจอะไรคำสอนพ่อท่านอะไรเงี้ย พูดให้ให้โอกาสพูดเนาะที่จะก่อนจะหมดเวลา
ข้างนอกเดือดร้อนมากครับผมจากการที่ผมอ่านในไลน์บางทีผมก็อ่านในไลน์อะไรให้ฟัง บางคนทราบข่าวว่ามีคนเสียชีวิต ต่อหน้าเนี่ยครับ
อืม
เกิดจากเกิดจาก รอยาของหมออยู่
อืม
ยาหมอไปช้า
อืม
ยาของผมเนี่ย
อืม
ครับข้างนอกอันตรายมากครับผมอยู่ในนี้ถึงแม้พ่อท่านว่าจะมีปากหอกก็เบาๆกับผมหน่อยนะครับ
อ๋อ อืม อืม
ผมยังใหม่อยู่
อืม
ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็เชื่อว่าคุณธรรมของทุกท่านก็คือน่าจะเก็บประสบการณ์ได้เยอะกว่าผมนะครับผมผมมาใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
อ๋อ อ๋อก็ พอเราก็คงเมตตาอยู่แล้วเนาะ เป็นหมอเป็นหมอของ ของเขาชาวโสก็ได้นะ วันก่อนไปโป่งแดงอาจารย์เฉลียวอ่ะโอ้ แข็งไม่ทันโอ้เมื่อยนะ แต่มาให้คุณศักดิ์ว่าช่วยดูหน่อย หลังจากที่ดูแล้วไม่นานนะ ไปดูช่วยเหยียบช่วยอะไรต่างๆโอ้ เคยเคยให้หมอนวดมาหลายคนไม่เหมือนคนนี้เนาะ ก็สูงโล่งเลยนะโล่งเลย เออก็ยังประทับใจนะวันก่อนที่โยมประดับเนาะไปฉีดวัคซีนหรือแพ้วัคซีนก็มาช่วยเนี่ยจิตใจที่ที่จะช่วยช่วยชีวิตคนเนี่ยมันมีบุญมหาศาลเป็นอานิสงส์มากนะก็คิดว่าชาวศรีมหาโศกนะคนเฒ่าคนแก่นะอาจจะได้มารบกวนหมอหมอศักดิ์นะ จะได้มาบำเพ็ญบารมีก็ขออนุโมทนา คุณศักดิ์แก้วมาลาเนาะคิดว่าเราจะเป็นญาติที่ยิ่งกว่าญาติที่จะพากันไปสู่ พระนิพพานในที่สุดนะเจริญธรรม